เช่นเด็กขอบิณฑบาตนะถ้าดูแล้ว ดูนิทานเรื่องนี้แล้ว อย่าคิดหาความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น ผายลมมาแล้วกำให้เพื่อนดมอย่างเงี้ยทำให้เพื่อนหายใจลำบากไหม เล่นอะไรอะไรให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยอย่าทำดีกว่า เพราะทำแล้วไม่มีใครชอบ ไม่มีใครชื่นชมเล่นแบบนั้นนะมีแต่เสนียดจังไรจะกินหัว คนก็จะเกลียด เล่นให้มันเป็นเสน่ห์ให้เขารักให้เขาชอบอย่าเล่นให้เป็นเสนียดให้เขาเกลียดให้เขาชัง ถ้าไม่เล่นเบียดเบียนใครแล้วใครก็ไม่เกลียด ถ้าไม่คิดเบียดเบียนใครใครก็ไม่เกลียด อยากให้ทุกคนมีชีวิตดีงามสวยสด เพราะชอบช่วยคนบ้างดีกว่าชอบทำให้เขาสบายอย่าทำให้เขาลำบาก แล้วชีวิตเราก็จะได้เหมือนดอกไม้ในแจกัน ดอกไม้ในแจกันเขาจะเลือกดอกสวยๆสีสวยๆสดๆกลิ่นดีไปเสียบใส่ลงในแจกัน ไอ้ดอกเน่าดอกเสียเนี่ยไม่มีใครที่จะไปเสียบไว้ในแจกัน นั้นคนที่คิดเบียดเบียนคนอื่นเนี่ยจะไม่มีทางได้เสียบลงในตำแหน่งดีๆในภายข้างหน้า รัฐมนตรีอธิบดีผอ.หัวหน้ากอง เขาคงไม่เอาคนที่ชอบเบียดเบียนลูกน้องหรือเบียดเบียนคนในประเทศ ไปเสียบลงในตำแหน่งดีๆนั้น ฟังเรื่องที่สองนี้แล้ว ประคองใจให้ดีอย่าคิดเบียดเบียนใครเป็นอันขาด เราจะพลาดตำแหน่งดีๆไม่ได้เสียบได้นั่งเหมือนเรา เห็นดอกไม้ที่เขาเอาแต่ดอกสวยๆไปเสียบใส่แจกัน เขาก็จะเอาแต่คนที่มีสีสันชีวิต ทำให้คนอื่นสบาย ถ้าทำให้คนอื่นลำบาก ยากที่จะได้ไปอยู่ตำแหน่งดีๆส่วนใจก็ไว้ในคุกตายแล้วก็ไว้ในนรก อยู่บนโลกมนุษย์ก็ไม่มีความสุข ขอให้ ชมเรื่องราวเหล่านี้แล้ว ดูหนังดูละครอะไรก็บอกให้ย้อนดูตัว วันวันหนึ่งทำให้ใครเขาลำบากบ้าง ถ้าเป็นลูกทำให้พ่อแม่ลำบากมากไหม และเป็นพ่อแม่ ก็อย่าทิ้งลูก เนี่ยลิงมันเจ็บแผลฉกรรจ์ มันก็ยังไม่ทิ้งลูก แม่ไม่ได้มีบาดแผลอะไรเลยเอาลูกไปทิ้งทำไมกันวันละลายสองลาย ใจร้ายเกินลิงไปหรือเปล่า ลิงไม่ทิ้งลูกทั้งที่มีบาดแผลฉกรรจ์ แม่ใจรัก ลูกนิดเดียวมันก็ไม่ทิ้งหรอกถึงจะเหนื่อย แต่นี่แผลก็ไม่มี แต่ทำไมทิ้งลูกกันได้วันละรายสองราย อยากจะถามว่าหัวใจ ไร้คุณธรรมมากกว่าลิงไปหรือเปล่า ดูหนังดูละครแล้วให้ย้อนดูตัว ลิงบาดเจ็บฉกรรจ์ แต่ก็ไม่ทิ้งลูก แต่พ่อแม่ปัจจุบันเนี่ย ที่มีข่าวว่าทิ้งลูกกันเรื่อยๆเนี่ย บาดแผลก็ไม่มีป่วยก็ไม่ป่วย ทั้งสวยทั้งสาวทั้งหนุ่ม เรี่ยวแรงก็ยังมากกว่าลิงตัวนั้น แต่ทำไมทิ้งลูกได้ อยากถามว่าหัวใจ มนุษย์ยุคนี้ มันต่ำกว่าลิงไปแล้วเหรอ ช่วยคิดให้ดีหน่อยว่า ลิงบาดเจ็บฉกรรจ์ตัวนั้น มันไม่ทิ้งลูกประคองลูกจนมันโดนยิงดับ ลูกหลุดจากมือต่อเมื่อวิญญาณแม่ดับ ทีนี้วิญญาณแม่หายไปไหน ยังไม่ได้ดับขออภัยพลานไปมีผัวใหม่มีลูกอีก แล้วก็ทิ้งอย่างนี้อีกหรือเปล่า อยากให้นิทานเรื่องนี้ฝังใจ คนชมคนดู และ อยากให้รู้ว่า นิทานการ์ตูนฝรั่งญี่ปุ่นน่ะ มันสู้เรื่องของไทยๆไม่ได้หรอก มันย้อนมาสอนคนไทยด้วยกันดีกว่า เขามากนัก ตอนนี้ญี่ปุ่นก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรดีๆกว่าเราหรอกเรื่องแม่ๆลูกๆน่ะ เขาแย่หนักกว่าเราอีก เขามีการ์ตูนของเขาเยอะ แต่ไม่ได้สอนเรื่องอย่างนี้ ก็ยังมีการเบียดเบียนมีแก๊งสมุไรมีอะไรต่ออะไรกัน ขอฝากว่าการดู ชีวิตเรากับลิงเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องที่มันบาดแผลมันหนักเลือดไหลจะหมดแรง แต่ประคองลูกได้ตลอด จนโดนยิงซ้ำอีกทีหนึ่ง หมด ลมหายใจ มือจึงคลาย คลายไม่ได้คลายเพราะว่า เพลียหรือเบื่อหรือเกลียด แต่ ลมหายใจมันไม่มีสันตติสืบต่อ มันก็ต้องมือตกโดยธรรมชาติเพราะลูกไปทับอยู่ แต่ คนที่ยังมีลมหายใจ แล้วกล้าทิ้งลูกได้ ถามหัวใจตัวเองว่า ทำด้วยอะไร มีอะไรเคลือบแฝงไว้ในใจบ้างหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวนี้ทำไมต้องมีคำว่าฟ้องศาล ให้รับเลี้ยงดูเด็ก มีคนแก่คนหนึ่งเคยเป็นนักการเมือง เคยเป็นถึงรัฐมนตรี มีลูกขึ้นมาแล้วไม่รับผิดชอบต้องไปฟ้องศาลแล้วต้องจ่ายเดือนละ 40,000 ไม่รับผิดชอบ ลิงตัวนั้นมีแผลฉกรรจ์ยังรับ ดูแลจนนาทีสุดท้าย ก็ดี ที่รัฐบาลไทย หรือคนในวงการกฎหมาย จะร่างกฎหมายว่าใครที่ทิ้งลูก ก็ควรจะ ถูกค่าปรับค่าเงินเดือนอะไรไปเลี้ยงดูบ้าง ทำไมต้องให้ศาลสั่ง ทำไมธรรมะในใจไม่มีสั่งเลยหรือว่าลูกผู้ชายตัวจริงอ่ะ มันก็ต้องรับเลี้ยงดู และลูกผู้หญิงตัวแท้ตัวจริงหรือไงก็ตามเถอะ ยิ่งไม่ควรจะทิ้งลูกในอก ตอนนี้สังคมมันขาลงจริงๆคือลงดิ่งไป มั่วเรื่องเพศ เบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบเต็มไปด้วยความโกงคอร์รัปชัน จนรัฐบาลแทบจะไม่ทำอะไรไหวแล้วต่อไปนี้ หมดเวลาไปกับเรื่องป้องกันคนโกง หมดเวลาไปกับเรื่องสอบสวนตั้งคณะกรรมการติดตาม สอบทุจริต ฝ่ายค้านก็ไม่ได้คิดที่จะเสนอทำอะไรให้บ้านเมืองได้แล้ว ต้องติดตามเรื่องทุจริตอย่างเดียวถ้าไม่ติดตามก็จะแย่หนักเข้าไป ฝ่ายค้านก็ต้องทำประโยชน์ด้านนี้ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีที่สุดทางการเมือง ถ้ายังกับเวียดนามเขาผนึกกันทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล ช่วยกันยกประเทศให้เจริญ แต่ สังคมมันขาลง เพราะฉะนั้นรายการโทรทัศน์ก็อยากจะขอฝากว่า ช่วยทำให้ดีๆเหมือนบางรายการที่ดูแล้วน่าจะให้รัฐบาล จ้างพวกนี้ทำไว้ สอนคนต่อไป อาจจะดีกว่านี้จัดพระ 2-3 หมื่นองค์ไปสอนตามโรงเรียน เพราะว่าตามโรงเรียนเนี่ยคงจะสอนได้ดีๆทั้งทุกองค์ไม่ได้ ไม่เป็นไปตามที่รัฐมนตรีปรารถนาแน่นอน คนพระไม่ใช่ดินเหนียวจะปั้นได้ดีทุกองค์คุณภาพต่างกัน คุณธรรมต่างกันคุณสมบัติชั่วโมงบินต่างกัน ก็ขออยากฝากว่า ช่วยกัน สร้างสรรค์ เรื่องราวที่นำสอนแล้วทำให้คนอยากเบียดเบียนคนนี้หยุดเบียดเบียน ทำให้คนที่อยากทิ้งลูกง่ายๆให้นึกถึงแม่ลิงไว้เลือด สาดแผลใหญ่ ก็ยังไม่ทิ้งลูก ก็ขอ นิทานเรื่องนี้ เรื่องราวเรื่องที่สองเนี่ย สอนใจฝังใจท่านไว้ จนกระทั่งท่านกลายเป็นคนไม่เบียดเบียนใครตลอดไปเจริญพร นิทาน การ์ตูนเรื่องที่สาม เป็นเรื่องเริ่มเล่าถึงความ ทุ่มเทเสียสละ ให้กับลูก ให้รอดตายตัวเองจะหมดอะไรเลือดเนื้อในกายก็จะยอม เรื่องนี้เริ่มต้นขึ้นที่ว่า
ณเกาะแห่งหนึ่ง ที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์นานาชนิด ผู้คนที่อาศัยอยู่ณเกาะแห่งนี้ ต่างอยู่กันอย่างมีความสงบสุข รวมไปถึงครอบครัวเล็กๆที่มีพ่อและลูกซึ่งกำลังเติบโตเป็นเด็กหนุ่ม ทั้งคู่มีอาชีพเป็นชาวประมง วันหนึ่งเด็กหนุ่มเกิดความสงสัยอะไรบางอย่าง
พ่อครับ คือ ผมเห็นคนอื่นเขามีแม่กันน่ะ แล้วแม่ของผมอยู่ที่ไหนล่ะครับ แม่ของเจ้าเหรอ แม่ของเจ้าก็อยู่ในใจของเจ้าไง พ่อนี่แหละจะเป็นทั้งพ่อและก็แม่ให้กับเจ้าเอง
ทุกๆครั้งที่เด็กหนุ่มถามถึงผู้เป็นแม่ ก็มักจะได้คำตอบเช่นนี้
เด็กกำพร้า บนเกาะ แห่งหนึ่ง ได้ถามพ่อบุญธรรมว่าแม่เขาอยู่ที่ไหน ซึ่งพ่อบุญธรรมเนี่ยก็ได้ปกปิดความจริงมาเป็นเวลานาน แต่เด็กเริ่มโตขึ้นทุกวันทุกวันก็ถามด้วยแม่อยู่ที่ไหน จนในที่สุด เขาก็ได้เล่าย้อนหลังให้ฟังว่า
เอา